สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่า ราศีเมษนะครับแต่จะมีวันนะฮะเข้ามาผสมด้วยหมายความว่านิสัยใจคอนะฮะชาวราศีเมษ ก็จะมีทั้งวันอาทิตย์จันทร์อังคารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะเรียกว่ามีคนรักหรือคนรู้จัก กับนิสัยใจคอเขานะครับมาเรียนรู้กันหน่อยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับชาวราศีเมษ ถ้าเกิดท่านชาวราศีเมษเกิดวันอาทิตย์แน่นอนนะฮะก็คือราศีเมษเนี่ยหรือลัคนาราศีเมษของท่านนะครับก็คืออยู่เป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ มีดาวอาทิตย์เป็นเจริญธาตุไฟด้วยนะครับนั้นชาวราศีเมษ กับอิทธิพลดาวอาทิตย์1ก็แน่นอนเป็นคนที่ค่อนข้างรักศักดิ์ศรีนะฮะและดาวอาทิตย์เนี่ยมีความหมายด้วยนะครับว่าถ้าไปอยู่ในเรื่องของหนึ่งเกี่ยวกับข้าราชการนะฮะดาวอาทิตย์นะครับหนึ่งข้าราชการนะครับเกี่ยวเรื่องทองนะช่างทองนะร้านขายทองอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันนะครับชาวราศีเมษกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นะครับเป็นประธานใหญ่อยู่แล้วนะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักศักดิ์ศรีนะครับเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกแต่ว่า take care นะเต็มที่นะครับเป็นคนที่เรียกว่าถ้าเรามองในเชิงของดวงดาวเนี่ย ก็คือดาวอาทิตย์หมายถึงแสงสว่างหรือพลังงานความร้อนนะฮะก็ทำให้ เรียกว่าเผื่อแผ่นะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ดูแลได้นะฮะเป็นคนอย่างนี้แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างรักศักดิ์ศรีด้วยนะครับไม่ทำอะไรที่แบบว่าเสื่อมเสียหรือรักเกียรติอย่างนี้เป็นต้นเลยนะครับบางครั้งนะฮะสำหรับท่านที่กำลังคบหา กับชาวราศีเมษกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า1แน่นอนครับเขารักศักดิ์ศรีมากกับเพื่อนกับฝูงอะไรเนี่ยเขาก็โอเคเต็มที่ take care กับ ทุกอย่างนะครับผมอิทธิพลของดาวอาทิตย์ของเขาแล้วก็ เขาจะทำอะไรสักอย่างนะครับเขามีไอเดียเยอะนะครับนี่ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มีแบบว่า พัฒนาตลอดไม่หยุดนิ่ง ของเขาเลยนะฮะชาวราศีเมษนิสัยแบบนี้ถ้าเรื่องความรักล่ะแน่นอนครับเขาค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาตลอดนะฮะเรียกว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประธานนะครับมีทั้งดาวพุธดาวศุกร์ที่โคจรรอบดวงดาวเขาสำหรับที่จะมาคุกคีในด้านความรักเสมอๆแต่ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเรื่องความรักเข้ามาใช่นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ใครเข้ามาปุ๊บเราก็จะแบบอ้าแขนตลอดเขาก็เป็นคนค่อนข้างเลือกเหมือนกันนะฮะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แต่มีข้อหนึ่งอย่างที่ผมบอกข้อดีเราก็มีแหละ ข้อเสียแหละข้อเสียหมายความว่าเขา หนึ่งอาทิตย์อาจจะเป็นคนใจร้อนนะฮะอารมณ์หงุดหงิดง่ายเพราะว่าทั้งธาตุไฟ ราศีเมษและก็ดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟสองอย่างนี้นะฮะเป็นตัวผลักดันในเรื่องของอารมณ์แต่ข้อดีถ้าเขามีพละกำลังอย่างนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยสู้นะฮะเขาสู้จนแบบโอ้โห เต็มที่นะฮะเขาทำอะไรเขาจะทำเต็มที่ตลอดเลยนี่เขาเรียกว่าต้องทำให้ได้เป็นคนที่แบบเหมือนรักศักดิ์ศรีไง ตรงนี้นะฮะเสียหมดไปได้แต่เสียหน้าเสียชื่อตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ของเขานะครับข้อดีแล้วก็ถ้าเกิดคุณทำในเรื่องของงานการนะฮะหรือมีเรื่องบริวารลูกน้องค่อนข้างจะมีผลที่ดีลูกน้องรักใคร่นี่เพราะว่าเป็นดาวที่เรียกว่าเป็นประธานนะครับใครๆก็เข้ามาในชีวิตหรือสังคมหมู่มากด้วยสำหรับชาวราศีเมษนะฮะ หนึ่งประกอบกับว่าถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นทนธาตุไฟ เรื่องความรักเนี่ยมีมาแน่นะครับ โดยหลักแต่ว่า สำหรับท่านที่กำลังคบหาอยู่กับชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะหนึ่งก็อย่าไปทำให้อะไรให้เขาเสียหน้านะเขาไม่ชอบเขาเป็นคนรักศักดิ์ศรีนะครับสนุกสนานได้แต่ว่าอย่าไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าดูแล้วมันแย่ ในสายตาคนอื่นเขาเห็นไหมฮะเขาพยายามที่เรียกว่าไม่อยากจะทำอะไรที่ดูแย่ๆ หรือคนอื่นมองเขาแย่เขาพยายามรักนะฮะอาจเป็นระเบียบก็ได้อาจจะเป็นระเบียบในเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำให้ใครเดือดร้อนนี่เขาจะไม่อยากจะทำหรือมองว่าใครมองเขาเนี่ยมองด้านไม่ดีเขาก็จะแบบไม่ได้แคร์อะไรนะแล้วเขาก็จะมองมุ่งเป้าของเขาเองว่าเขาจะทำอะไรอยู่เขาคิดอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่เขามีความแบบว่าทะเยอทะยานเสมอนะครับชาวราศีเมษธาตุไฟตรงนี้นะครับนั้นชาวราศีเมษนะครับกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเรื่องความรักนะครับผมจะแนะนำแบบว่า ถ้าคุณมี แฟนราศีเมษแล้วก็ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเขาเนี่ย ไม่ต้องเอาใจเขามากนะฮะเป็นปกตินะครับเขาเป็นคนสบายๆเรียบๆง่ายๆนะครับในส่วนนี้และเขาจะทำอะไรบางทีเนี่ยอยากจะทำอะไรก็เขาจะทำนู่นทำนี่ของเขาแล้วก็ แน่นอนเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะฮะในมุมหนึ่งของเขาแน่นอนนะครับและเขาก็จะไม่ค่อยจะ ไปเจ้ากี้เจ้าการอะไรมากนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ควบคุมอะไรมากมายนะครับแต่เป็นเรื่องของอะไรครับรักศักดิ์ศรีในเรื่องทำอะไรทุกอย่างเขาจะลงมือทำแล้วก็ต้องแบบว่าเก็บรายละเอียดเนียบมากสำหรับราศีเมษผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับนั้น สำหรับท่านที่มีคนรักวันอาทิตย์แล้วก็ราศีเมษครับอย่าทำอะไรให้เขาหงุดหงิดง่ายและเขาเนี่ย ถ้าถูกใจนะฮะถูกใจในที่นี้หมายถึงว่าคุณทำยังไงให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ชาวราศีเมษถูกใจแน่นอนครับคุณก็ค่อนข้างที่จะว่าอย่าทำให้เขาโกรธหรือว่า อะไรที่เขาคิดว่าเขาไม่ผิดใช่ไหมฮะคุณไปเรียกว่า กล่าวหาเขาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่ชอบนะฮะเพราะมันเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนหรือเรียกว่าเขาไม่ได้ผิดเขาจะไม่ยอมโดยหลักอยู่แล้วเขารักศักดิ์ศรีไงเหมือนเขาเรียกว่าต้องกู้ศักดิ์ศรีกลับมานะฮะตรงนี้เขาจะเป็นแบบว่าโอ้โหศักดิ์ศรีค้ำคอมากและยิ่งเป็นธาตุไฟด้วยนะครับตรงนี้นั่นแหละครับแต่อย่างที่ว่าถ้าดาวอาทิตย์ดีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ราศีเมษเนี่ยหนึ่ง ยศศักดิ์ชื่อเสียงนะฮะเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียงทรัพย์สินและเงินทองหน้าที่ตำแหน่งการงานอันนี้แหละจะมีความหมายค่อนข้างดีนะฮะ แต่ถ้าด้านเสียอย่างที่บอกมันระวังในเรื่องอารมณ์นะฮะบางทีการรักศักดิ์ศรีของเรา มากไปทำให้แบบว่า กลายเป็นในมุมมองคนอื่นเขามองว่าเราแบบเหมือนคนโมโหฉุนเฉียวหรือดุร้ายหรือเปล่านั่นคือจุดนั้นนะฮะให้กับ ท่านชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั่นแหละครับนี่คือ นิสัยใจคอนะฮะกับความเป็นไปของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมนั้นสำหรับท่านที่กำลังคบหากับใครหรือคุณเป็นแบบนี้นะฮะนั้นก็มีอิทธิพลในเรื่องของดาวอาทิตย์ด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังแบบว่าคบหาใครอยู่นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ผมณัฐวัฒน์ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ